สวัสดีครับผมจากสำนักแต่งGODTOWAนะครับผม ช่วงนี้ครับก็เข้าสู่ช่วงฤดูฝนแล้วนะครับผมท่านผู้ชมนะครับ เคยตรวจเช็คไหมครับเกี่ยวเรื่องระบบระบายน้ำนะครับบนหลังคานะครับของ Alphard Vellfire ครับช่วยกันโหวตหน่อยนะครับว่าท่านเคยตรวจเช็คไหมนะครับผมที่ลิงก์ด้านบนนะครับผม ปัญหาของตัว ช่วงฤดูฝนเนี่ยครับของ Alphard Vellfire ครับก็มีหลายปัญหาเหมือนกันครับก็คือเรื่องของยางปัดน้ำฝนนะครับที่มีอายุการใช้งานนานแล้วนะครับปัดแล้วมันไม่สามารถที่ จะมองเห็นได้ก็ต้องเปลี่ยนช่วงนี้ครับช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่ขายดีมากครับแล้วก็ทัศนวิสัยนะครับในการขับขี่นะครับ แต่ปัญหาใหญ่นะครับของหน้าฝนเนี่ยครับก็คือน้ำซึมเข้ารถครับซึ่งมันก็มีหลายสาเหตุหลายปัจจัยด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น เราลืมปิดซันรูฟบ้างปิดไม่สนิทบ้างนะครับหรือไม่ก็เรื่องของยางซันรูฟเสื่อมคุณภาพนะครับก็เลยทำให้น้ำเข้ามามากขึ้นนะครับ3นะครับก็คือรูระบายน้ำนะครับ ที่ข้างบนนะครับอุดตันนะครับผม ซึ่งสาเหตุพวกนี้ครับมันก็จะทำให้เกิดปัญหาใหญ่นะครับ ในช่วงหน้าฝนนะครับ วันนี้นะครับสำนักแต่งGODTOWAของเราก็จะมีคลิปนะครับเกี่ยวเรื่องของการทดสอบนะครับว่ายางซันรูฟเราเสื่อมคุณภาพไหม แล้ววิธีการตรวจเช็คนะครับรูระบายน้ำ นะครับเช็คยังไงนะครับผมซึ่งถ้าเราป้องกันได้ดีนะครับปัญหาต่างๆในช่วงหน้าฝนก็จะหมดไปนะครับผมวิธีการดูตัวยางซันรูฟนะครับก็คือเราเอาน้ำครับเท มาช่วงบริเวณของซันรูฟได้เลยนะครับผมแล้วเราคอยสังเกตนะครับว่ามันมีน้ำหยดผ่านตัวซันรูฟไหมครับจากข้างในนะครับผมถ้ามีนะครับ มีมากนะครับก็ถือว่ายางซันรูฟของเราอะครับไม่ได้ปกป้องแล้วก็คือเสื่อมคุณภาพแล้วนะครับผมก็สามารถเปลี่ยนได้เพราะว่าเวลาฝนตกมาเยอะๆนะครับน้ำมันก็จะไหลมาจากข้างบนแล้วมันก็ รั่วมาจากยางซันรูฟนะครับซึ่งน้ำไอ้รูระบายมันรูเล็กนิดเดียวมันก็ไม่ทันครับพอไม่ทันปุ๊บมันก็จะทำให้น้ำเนี่ยมันไหลไปตามส่วนอื่นๆนะครับที่มันไม่ควรจะไปครับถ้าอย่างเงี้ยครับจากรูปนะครับ ก็เริ่มจะหยด เริ่มเยอะแล้วนะครับผมเพราะปกติมันจะไม่มีเข้ามาเลยนะครับตอนนี้ก็แปลว่ายางเริ่มเสื่อมคุณภาพแล้วนะครับซึ่งถ้าฝนตกหนัก เข้ามาเยอะนะครับ หลังคานะครับ อาจจะซึมน้ำได้นะครับ เพราะน้ำไม่ระบายนะครับ เนี่ยสังเกตดูดีๆนะครับ รูระบายน้ำตันเนี่ย ก็มีสาเหตุ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ที่ทำให้น้ำนะครับไม่สามารถไหลผ่านได้ ก็เนื่องจากสิ่งสกปรกตะกอนน้ำต่างๆนะครับ ที่มันสะสมนะครับ มันก็เลยมาอุดรูนะครับทำให้รูมันตันนะครับ น้ำไม่สามารถไหลผ่านได้นะครับ วิธีการเช็คนะครับ ตัวรูระบายน้ำนะครับ ก็คือจะอยู่ตรงช่วงซ้ายขวานะครับของซันรูฟนะครับ เมื่อเปิดซันรูฟเข้าไปนะครับหันหน้าเข้าสู่ตัวรถนะครับ ผมมันจะอยู่ทางซ้ายทางขวานะครับ จะเป็นรูกลมๆนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับ วิธีการเช็คนะครับ ก็คือเราสามารถเอาน้ำนะครับ ถ้ามุดไม่มีอะไรปิดรูนะครับ เราลองดูลองเอาน้ำนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เทใส่เข้าไปนะครับ แล้วดูว่าน้ำมันระบายรวดเร็วไหมนะครับ หรือว่าเมื่อเราเทไปหน่อยนึง น้ำมันไหลกลับออกมาเนี่ย แปลว่ารูมันอาจจะตันข้างในนะครับ ต้องใช้ลมเป่านะครับ หรือไม่ก็ต้อง รื้อแบบที่ช่างผมรื้อนะครับ เพราะว่าบางครั้งมันไม่สามารถที่จะเป่าลม แล้วเศษหินที่อยู่ข้างในออกไปได้นะครับผมก็ต้องใช้วิธีตัวนี้ครับ แต่วิธีเบื้องต้น เราดูก่อนว่าน้ำเนี่ยเมื่อเทเข้าไปในรูแล้วครับ มันสามารถที่จะระบายได้รวดเร็วไหมหรือว่าไหลกลับถ้าไหลกลับแปลว่ามีปัญหา ต้องรีบแก้ไขครับผม โอกาสนะครับของรถนะครับ ที่มีโอกาสนะครับที่น้ำจะซึมเข้ามาในห้องโดยสารส่วนใหญ่นะครับจะเป็นปี 2008 ถึง 2014 นะครับ เพราะเนื่องจากรถอายุค่อนข้างที่จะนานนะครับ แล้วก็ขาดการบำรุงรักษาการดูแลนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ลองดูนะครับ เพราะว่ารถบางคันนะครับ10 กว่าปีก็ไม่เคยไปดูเรื่องของยางซันรูฟเรื่องของรูระบายน้ำเลยนะครับ ซึ่งปัญหาหลักๆเนี้ยครับเกิดจากการไม่เข้าไปบำรุงรักษาของตัวรถนะครับผมเพราะว่าในคู่มือรถก็ไม่มีระบุนะครับว่าต้องทำความสะอาดรูระบายน้ำทุกกี่หมื่นโลอะไรอย่างเงี้ยครับผมอันนี้ก็คือเป็นปัญหาหลักๆนะครับที่สำนักแต่งGODTOWAเจอนะครับยังไงนะครับก็ฝากติดตามนะครับสำนักแต่งGODTOWAด้วยครับเราก็จะมีคลิปดีๆครับเกี่ยวเรื่องของการแก้ไขปัญหานะครับความรู้เกี่ยวเรื่องของรถ Alphard Vellfire เฉพาะทางนะครับก็สามารถเข้ามาได้นะครับที่ร้านGODTOWAนะครับเรามีบริการตรวจเช็คนะครับทำความสะอาดรูระบายน้ำให้ฟรีนะครับไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ ยังไงนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ให้สำนักแต่งGODTOWAของเราด้วยนะครับผมวันนี้ครับผมเจ้าสำนักแต่งGODTOWAนะครับขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ